เคยไหมครับพยายามสุดแรงแต่กลับไม่ถึงเป้าหมาย เรื่องของพระโสณโกฬิวิสะ พระหนุ่มผู้มีใจมุ่งมั่น จะสอนเราว่าความพอดีสำคัญกว่าความสุดโต่งเพียงใด ท่านโสนะเกิดในตระกูลมั่งคั่ง เป็นบุตรเศรษฐี มีฝ่าเท้านุ่มละเอียดราวกลีบบัว แต่เมื่อออกบวชท่านตั้งใจภาวนา เดินจงกรมทั้งวันทั้งคืน เดินจนฝ่าเท้าแตกเลือดไหล เพราะคิดว่าความเพียรมากเท่ากับการบรรลุธรรมเร็ว วันหนึ่ง พระพุทธเจ้าทรงรู้จิตของท่าน จึงตรัสถามว่า โสนะเพอเคยเล่นพิณไหม เคยพระพุทธเจ้าข้า ถ้าสายพิณตึงเกินจะเป็นอย่างไร เสียงเพี้ยนพระพุทธเจ้าข้า ถ้าหย่อนเกินล่ะ ก็ไม่มีเสียงเลยพระพุทธเจ้าข้า พระองค์ตรัสว่า ฉันใดก็ฉันนั้น การปฏิบัติธรรมต้องพอดี ไม่ตึงเกิน ไม่หย่อนเกิน หลังจากนั้นพระโสนะก็เข้าใจความหมายของมัชฌิมาปฏิปทา เดินต่อด้วยใจสงบ ไม่เร่ง ไม่หย่อน จนในที่สุดท่านบรรลุอรหันต์ บางครั้งเราไม่ต้องวิ่งให้เร็วที่สุด แค่เดินให้ถูกทางก็ถึงจุดหมายได้เช่นกันครับ